104เหรอ
ครับวันนี้ โอ้เหมือนกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บนึงนะครับผมขอรับโทรศัพท์
มีเงาคนคุ้นๆพาดลงมาด้วยอะ
เออสังเกตไหม อ๋อข้างบนมันมีคนยืนตกปลาอยู่นั่นไงสี่คน
ก็นะผมไปตกข้างบนมาเมื่อกี้นะ แต่ผมจะหลับผมเลยต้องลงมา
บอยลงมาข้างล่าง
วิว วิวมันดีเหรอ
มันเงียบไปดิ ตั้งหน้าตั้งตากด กันไม่คุยกันเลย
97เหยื่อ
ขออนุญาตตกปลาด้วยนะคนนะครับพี่ชายั
คร บผมตามสบายเลยฮะ
ได้ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยพี่ชาย
ชื่อฮาร์เปอร์ครับ
ครับดีรู้จักครับ
เป็นประชาชนครับ
อืม
ประชาชนแก๊งนะ พี่ชายเป็นประชาชนกันเหรอครับ
ใช่คร
ใช่คัรับ
บ
เว้ย ประชาชนแบบอิจฉาชิวจุง
ทำไมอะครับแก๊งไม่ชิลเหรอ
อ๋อมันได้ชิลอยู่ประมาณแบบอาทิตย์ละชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยครับ นอกนั้นก็ต้องแบบหาตังค์ครับ
ว่าเนาะใช้จ่ายเยอะเนาะ
ใช่ อันนี้ มากันนานนะครับหมายถึงว่าเข้าเมืองกันนาน
ก็หมายถึง
รอบล่าสุด
อ่าใช่ครับ
เอ้ยใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ยแสดงว่าแบบยังไม่ถึงเดือนเลยปะหรือว่าถึงแล้วอะ
ใช่
อย่างไม่ถึง
เฮ้ย
2-3 อาทิตย์ได้ไหมผมว่าไม่ชัวร์
แล้วถ้ามาประมาณนั้นก็ น่าเล่นแบบ เป็นประชาชนให้แบบว่า อิ่มหนำสำราญก่อนครับก่อนถ้าสมมติอยากเล่นแก๊ง
อ๋อครับผม
แบบใช้ชีวิตประชาชนให้เต็มที่ ไม่ต้องตกใจนะครับพี่ชายผมเหงานะผมก็เลย
อ๋อสบายสบายเลยครับ
เดินคุยไปเรื่อยเลย ได้ครับ
แต่ผมจะหลับแล้วดิ
ตอนนี้ปกติปกตินี่แก๊งนี่ทำงานอะไรกันบ้างอะครับเนี่ย
อ๋อส่วนใหญ่น่าจะก่อครับ ก่ออย่างเดียวเลยใช่ ไม่ก็จกปูน ก่อกับจกปูนดีสุดละครับ
อืม
สำหรับแก๊งนะ
ปูนราคาดีไหมฮะ
ดีครับก็ตอนนี้น่าจะ สภาเพิ่งขึ้นราคาด้วย
เอาวจีจกขายสภาใช่ไหมฮะ
อืม เขาน่าจะส่งแก๊งกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้แบบมันหายาก
หายาก
ใช่ โหประชาชนถ้าเตรียมอาวุธนี่ลำบากเลยอะครับช่วงเนี้ย
แล้วแบบพี่มีอะไรแนะนำไหมอะถ้าแบบเรื่องตีอาวุธอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ แนะนำว่า หาตังค์ไว้ก่อนก็ได้ครับตังค์ซื้อได้ทุกอย่าง แบบเก็บตังค์ให้ได้เยอะที่สุดนะครับค่อย หาเวลาไปรับของ แบบถ้าพี่ชัย อยากขึ้นไม้อย่างเงี้ยก็เก็บสัก 3-4M หรือขึ้นป่าก็เก็บ 4-5M อะไรเงี้ย
อืมแบบตูมเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่า ไปฟาร์มอย่างอื่นมันเหมือนแบบว่า มันได้น้อยกว่าครับเอาอันที่มันแบบว่าได้ตังค์เยอะที่สุดดีกว่า
เน้นใช้เงิน
ใช่ครับใช้เงินแก้ปัญหา แล้วก็แบบว่า ถ้า เอ๊ะอันนี้ไม่พูดดีกว่าหมายถึงว่าแบบถ้าสมมติแบบมีคนรู้จักอยู่แก๊งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็พอแบบว่า ซื้อนู่นซื้อนี่ได้อยู่
อืม หมายความว่าเป็นสิทธิประโยชน์นิดๆหน่อยๆเงี้ยฮะ
ใช่ครับที่แบบแก๊งเขาซื้อได้นะพวกกล่องเกิ่งอะไรเงี้ย
เป็นเหมือนกล่องยังไงครับกล่องตีอาวุธเงี้ยเหรอ
ใช่ แต่ว่าสภาเขาห้ามทำนะครับแต่ว่าแบบ
อืม
อาจจะมีบางคนทำพูดเฉย
อ๋อ
ๆเพราะว่าเขาไม่ขายให้ประชาชนไงครับ
มันก็เป็นแบบเรื่องต้องห้ามอะเนาะเป็นสิทธิประโยชน์ของแก๊ง
ใช่
อยากได้ก็ต้องขึ้นแก๊ง
หรือไม่บางคนเขาก็เก็บตังค์แล้วก็ไปขึ้นแก๊งเก็บตังค์ให้พร้อมขึ้นแก๊งอะไรเงี้ยครับถ้าแบบคนที่เขาอยากเล่นแก๊ง พอเข้าไปปุ๊บ มีตังค์ก็ง่ายละทำได้ทุกอย่าง
อืม ตั้งแต่พี่เล่นแก๊งกันมานี่แบบ มีข้อดีข้อเสียไงบ้างครับ
อืม ข้อเสียข้อมันข้อเสียมันแค่แบบว่า มันต้อง มันต้องฟาร์มแบบให้ครบกำหนดอะพี่ชายหมายถึงว่าแต่ละอาทิตย์มันก็ต้องส่งแก๊งใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่มันก็แค่นั้นแหละครับแค่เราต้องมีแบบ วินัยมากขึ้น ส่วนข้อดีก็นั่นแหละครับมันก็มีอะไรให้ทำเยอะกว่า เป็นประชาชน
ส่งกันหนักไหมครับเนี่ย
ส่งหนักมากครับก็แล้วแต่แก๊งนะผมว่ามันแสนสองแสนอะไรเงี้ย
ต่อวันนี่ไหมฮะ
บางแก๊งก็อาจจะ300,000ต่ออาทิตย์ครับ
อ๋อต่ออาทิตย์
<laughs> ต่อวันต่อวันไม่ไหวฮัลโหล
ต่อวัน ทั้งวันอะ ขึ้นเกาะยังไม่รอดอะ
ใช่ครับ แสนถึง 300,000อะผมว่า
ฟาร์มกันแบบตาเหลือกไม่ต้องเจอเลยอย่างนั้นนะ แล้วเป็นไงบ้างครับแก๊ง แก๊งพี่ชายตอนนี้ happy ดีไหมฮะ
อ๋อ happy ครับเพิ่งโดนตีไปเสียไป10 กว่าล้าน
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
<laughs> happy ครับ ใช่ครับ
เราฟื้น
โดนสีเหลืองนะ
อ๋อเราฟื้นฟูเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ก็เรื่อยๆครับยังไม่ได้คืนเลยอะตอนนี้ <laughs> ผ่านมา2-3 อาทิตย์แล้วเนี่ย
แล้วปกติปกติฟื้นฟูยังไงครับ
แต่ว่าก็ หนุกดีครับ ทำมาเล่น
fam time ไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
อ๋อก็ แยกย้ายครับแค่เก็บตังค์เพิ่มขึ้น เหมือนแบบ ช่วงฟื้นฟูก็แบบเก็บตังค์เยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืมก็ช่วยๆกันไปเนาะ
ใช่ แล้วก็เก็บปลานะครับ
ครับ10 ล้านเลยเหรอ
ค่าของไงเสีย
แต่แบบประชาชนเดี๋ยวนี้ก็ไม่แย่ครับไม่มี airdrop ประชาชนมีชิงธงอะไรให้เล่น
มันก็ไปเล่นยากครับไม่มีอาวุธเนี่ย
<laughs> ผมไปคุยกับแก๊งประชาชนตรงนู้นมา มันมีขาประจำอยู่
ไปแบบหมัดรุ่นรุ่นซัวหน่องมันก็ยังไงอยู่นะพี่นะ
เอ้ยเขาบอกว่ามันมี trick อะไอ ชิงธงอะพี่ชาย เห็นเขาบอกว่า คนเล่นน่ะมันจะมีคนเดียวเลยอะแบบกลุ่มหนึ่งอะ3-4 คนอะที่ได้ประจำเลยอะเขาจะกิน4 คูณ 100กันอะ
โอ้โห
กิน4 คูณ 100ก่อนแบบ warp เข้าไปอะแล้วพอเข้าไปปุ๊บวิ่ง แล้วมันถือแค่45 วิอะจุกไปจุกมา
อืม โจกเอา
ได้ของแบบ5-6 หมื่นเลยนะครับ
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ ถ้าจุกได้45วิก็ได้เลย
ใช่ครับ
เหลืออีกหลายเหยื่อไหมครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวผมใกล้เต็มแล้วครับ
ครับ นี้ปกติพี่ชายอยู่แลนด์ไหนกันครับเนี่ย
อยู่รัชดาครับ
อ๋อรัชดา
ปกติผมไม่ค่อยได้คุยกับคนนะครับแบบ ขึ้นเกาะอะไรเงี้ยวันนี้แบบเปื่อยๆก็เลยมาตกปลาเล่น
อ๋อ
ดีเหมือนกันครับเพิ่งรู้ได้คุยแบบได้เปื่อย
โอ้ยินดีครับผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครกันเท่าไหร่ส่วนมากก็คุยกันเองมากกว่า
อ๋อนี่คือแบบว่าอยู่ด้วยกันเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ้าว
เอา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  หมอบแล้ว
พี่ชายชื่ออะไรอะครับ
ผมใช่ไหม
ใช่
Jaiyen ครับ
อ๋อ แล้วพี่ชายคนนะครับ
ชื่ออะไรวะครับ
ฮะ อันนี้แบบหาเรื่องหรือเปล่านี่
ไม่ไม่
ฮะฮะฮะทุกคนนะชื่อเนี้ย
<laughs>
ชื่ออะไรวะครับ
อ่า อันนี้แต่พี่รู้ชื่อตัวเองอยู่ใช่ไหมครับ
รู้รู้แล้วครับรู้ครับ
อ๋อ อ๋อโอเค พี่ชายอะครับ
โจอี้ครับโจอี้
เชออี้โอเค
เรียกแก
ผมฮาร์เปอร์นะครับ
ลุงจ่อยก็ได้นะ
ลุงจ่วย
ครับ
เออผมต้องเรียกลุงหรือเปล่าเนี่ยแบบ คือ พี่ชายดูแบบมีภูมิฐาน
อ่า เรียกเรียกลุงก็ได้ครับเรียกลุงก็ได้
<laughs> ลุงโจ้ย ผมชอบชื่อ
จ่อยหน้าลายครับคนเนี้ย ต้องเรียกเขาแต่ตอนนี้เขาไปเลเซอร์ออกแล้วครับลายบนหน้า
เว้ย ถ้ามีลายเนี่ยแบบ เป็นป๊าป๊าผมเลยนะผมก็มีลาย
ใช่ไหมใช่ไหมดีแกไปเลเซอร์ออกแล้วครับ
อยู่นี่ลายจะไม่เหลือนะฟาร์มแต่ข้าวฟาร์มแต่ปลาเนี่ย
แต่แบบว่า มีลายมันก็แบบหน้ามีลายมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับแบบ บางทีผมแบบเกือบโดนตีนอ่ะเขาชอบถามว่าแบบหน้าเป็นไรเงี้ย
จริงเหรอ
ผมก็บอกว่ามีลายอ่ะเงี้ย
อ่ะ
โอ้โห
พี่ชายผมก็ตอบปกติอะ
เออเราก็ไม่ได้กวนเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผมว่า หน้ามีลายอะ
เออก็มีลายอ่ะอย่างเงี้ย
ใช่แบบมีลายอะ ผมพูดเสียงผมปกติไงเพราะว่าเขาจะกระทืบผมเฉยเลย
อืม เขาอาจจะไม่เข้าใจวัยรุ่นนะ
อ่าใช่ ผมขออนุญาตขอตัวนะครับผมเต็มเต็มหมดแล้ว
ครับเดี๋ยวไว้เจอ
โอเคครับ
ครับ
กันครับโอกาสหน้าเนาะ
ไว้เจอกันครับ
ครับ
เจอกันรัชดาได้ครับอยาก
ได้ครับ
ครับ
เล่นแก๊งได้เลย
เผื่อแวะไปเที่ยวครับ
ยินดีต้อนรับ
โอ้จะดีเหรอฮะ
แวะแวะไปเที่ยวอย่างเดียวก็ได้ครับหรือว่าถ้าสมมติอยากเล่นแก๊งก็ไป คุยกันได้ครับพี่ชาย
หมายถึงยังไงครับ
ได้สนุกแน่นอนถ้าแบบขึ้นแก๊งผมอะ
อ๋อเหรอไม่คนผมเยอะดิ
คนเยอะเหรอครับ
ใช่ครับ
อุ้ยมีกี่คนครับ
ตอนนี้มา11อะครับแต่มาเติมอีก
เต็มพอดีเลยครับได้มาเลย
มันจะมาเกิน11นะพี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังแบบสร้างเนื้อสร้างตัวกันไปก่อนนะ ปูรอคนที่กำลังมาครับผม
ได้เลยครับพี่ชาย โอเคครับ
ครับเผื่อแวะไปหาฮะเอ้ยผมขอเบอร์ไว้ได้ไหม
ไว้คุยกันครับ ได้ครับ
เผื่อแบบถามซื้อของอะไรเงี้ยฮะ
หนึ่ง 19577ครับ
ฮาร์เปอร์เหรอครับ
ใช่ครับฮับเปอร์
อันนี้แก๊งพี่ชายแก๊งอะไรนะครับ
แม่คะนิงครับ MKN อันนี้ลุงจวย อะไรวะแล้วก็พี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมจำได้แป๊บนึงนะ อ่า
Jaiyen ครับ
อ่าใช่
ก็ ถ้าคิดถึงกันเดี๋ยวเราต้องได้เจอกันแหละครับ
ได้ครับผม
แต่ผมยิงไปนะเนี่ยผมยิงไป
ได้ครับ
อันนี้เบอร์ผมนะ
โอเค ขออนุญาตเมม
อ่า ครับผมถ้าอะไรยังไงก็โทรถามผมก็ได้ครับ เผื่อแบบชวนไปทำนู่นนี่นั่น
ได้ครับขอตัวครับพี่ชาย
ครับเจอกันครับคุณฮาร์เปอร์ครับสวัสดีครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
ครับ อ่าฮะผมปั่นสล็อตได้ 1,200ที่ผมเงียบอะ
นะครับลุง อะไรนะลุง
ผมปั่นสล็อตได้1,200
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ผมที่ผมยืนเงียบอ่ะ
โอ้โห ก็นึกว่าเมมอยู่
<laughs>